โอ้โหทั้งหมดเขามีนวบนวบแล้วครับ พรานไก่ครับ มาแล้วครับพรานไก่ โอ้ยอย่าหลุดดื้อ โอ้ยใหญ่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  มีไซส์ใหญ่ครับมีไซส์ใหญ่ หยบยาบหยบยาบอยู่นี่ โอ้ โดนครับโดน โอ้วันนี้ ใส่เบ็ดสุดหรูกินหมูกระทะครับผม
เชิญครับเชิญครับ
สวัสดีครับพี่น้องครับ ออกมาใส่เบ็ดกับพี่เก๋กับพรานไก่สามคนครับ วันนี้เป็นหมายเลาะบ้านนะครับ <laughs> พี่เก๋ชวนมาแก้มือครับชวนพรานไก่มาแก้มือหลังจากคลิปที่แล้วพรานไก่เชื่องเฮวครับผม <laughs> อ่าพี่เก๋นะครับ <laughs> เก๋น้องกี <laughs> วันนี้ก็ลมแรงนิดนึงครับ ฝนกำลังจะมาครับผมแต่เสียงอู้ๆขออภัยด้วยครับ โอ้ไม่รู้จะใส่ทันหรือเปล่าครับผม สภาพหมายครับเลาะบ้าน นั่นวัดครับผม ใกล้ๆบ้านเลยครับ เอาละครับก็จะเริ่มใส่กันเลยนะครับเบ็ดแค่สามสิบคันนะครับเหยื่อของเราก็จะเป็นฮวกนะฮะใส่นิดหน่อยครับวันนี้เอาแค่พอ พอหายอยากแล้วพี่เก๋เนาะ
ครับครับ
ฝากติดตามผลงานได้ในช่องไก่คนหากินนะครับ ถ่ายคลิปเหมือนกันครับพี่เก๋ก็มีช่องเหมือนกันนะกำลังเริ่มเริ่มสร้างเริ่มทำนะครับผมช่องอีสานบอกกระเทิน <laughs> เดี๋ยวกระจายตัวกันไปครับพี่เก๋กับพรานไก่จะไปฝากฝากทางฝั่งนู้นนะครับ ผมจะมาฝั่งนี้ครับผม อ๋อมีน้ำทั้งสองฝั่งเลยครับ เอา พอได้รุ่นอยู่ครับมีบ่อหลายลูกอยู่นะ หมายเลาะบ้านแบบนี้ก็ชิวๆดีนะครับ คิดถึงวัยเด็กเลยครับ ใส่เบ็ดเลาะบ้านเนาะเมียยังไม่กล้าให้ไปไหนไกล ใส่ตะบิงเลาะบ้านนั่นแหละ <laughs> บางทีปักเบ็ดไว้ได้เหยื่ออะไรก็มาเกาะบางทีไปจับตะกะโตงใดก็มาเกาะไว้บางทีก็ฟุกๆได้ไปช่อนยางใหญ่วิ่งดีใจเข้าไปในบ้าน แม่ก็เรียกขวัญให้ขวัญได้มาตะกู <laughs> เล็กน้อยนะชีวิตวัยเด็กครับ นึกย้อนไปแล้วก็เออ มีความสุขดีนะไม่คิดอะไรมากสมัยนั้นเนาะ ตอนค่ำพอจะเลิกเรียนมาก็รีบมาบ้าน แบกเบ็ดออกไปนะครับหาใส่เบ็ดเลาะบ้าน นี่ก็ถือว่าเป็นนาเลาะบ้านแล้วครับนั่นก็บ้านละนะ บิ่งนาเลาะบ้านเลาะรั้วบ้านนี่บางทีบางทีปลามันเยอะนะครับหมายแบบนี้เออนี่สวยสวยครับผม น้ำยังสวยเลยนะครับ ปลาวัดน่าจะออกมา <laughs> ใต้ลมไม้ครับดีไม่ดีมีดุกใหญ่นะครับแบบนี้ จัดไว้หนึ่งคันช่องว่างเขายังดีเลยครับ จัดไป ดุกใหญ่ๆ ตัวนึง นี่ลูกอ๊อดกระดิ่นอย่างดีครับซื้อมาสดๆเลยครับ ช่องน้ำระหว่างสองบิ่งครับผมเห็นเหมือนมีรอยอะไร ปลาเสือกเลยครับนี่ นี่รอยปลามาเป็นทางเลยครับนี่ รอยงูนี่ แต่ผมว่าบางทีก็เป็นไปได้ว่าเป็นปลาดุกนะครับนี่เนี่ย นี่นี่ นี่ โอ้โห นี่งูนี่ เอาเดี๋ยวก็รู้นะครับ จัดไว้เลยนี่อย่างสวย ช่องเขาห่างๆเป็นช่องน้ำครับ ใส่ไปเรื่อยๆครับอากาศดีดีครับ ตอนแรกก็กลัวว่าฝนจะตกก็ไม่ตกก็ ดีเลยทีนี้อากาศดีเลย ใส่กันไปเรื่อยๆครับพรานไก่กับพี่เก๋ก็อยู่ด้านนู้นครับ อากาศดีดีครับวันนี้ตอนเย็น ลมพัดเย็นสบายใส่เบ็ดชิวๆครับ มีความสุขดีครับพี่น้อง บรรยากาศดีแถมได้รุ่นครับ <laughs> หลังสุดท้ายครับ ยามกลับครับ ทีมงานของเราก็ยามกลับกันจนได้คนละตัวสองตัวแล้วครับเห็น เดี๋ยวผมยามกลับก่อนที่นี่ อ่ะเดินดูกลับครับโอ้โหมีดึงแล้วนี่ มันอะไรล่ะติดไหม บ่ติดแล้วเห็นตัวเบ็ดแล้วโอ้ปลาหมอหน่อยหลาย รอบเหล็กเป็นธรรมดาแล้วครับเหยื่อฮวกนี่เป็นเหยื่อไปครับ โอ้ยคันนี้ก็ดึงไม่ติด โอ้ โอ้โหทั้งหมดเขามีนวบนวบแล้วครับพรานไก่ครับมาแล้วครับพรานไก่ อ้าวปลาช่อนมีเนาะสวยสวยสวยแก้แค้นสำเร็จแล้ว <laughs> เอ้ได้เลยครับ โอ้แต่หัวค่ำเลยครับยามกลับ อ๋อพอได้รุ่นหนึ่งงานบอกแล้วว่าสวยกับไม้นี่ นี่ไงหลังนี่ผมบอกแล้ว ว่าจะมีตัวครับ ไม่ ไม่พลาด แต่ตัวแรกของเราดู โอ้โห <laughs> รุ่นนี้เหรอ โอ้แม่เจ้า เหยื่อหมดครับพี่น้อง เหยื่อหมดเยอะเลย จะเปลี่ยนเหยื่อไว้ครับ มีปลาช่อนตัวงามๆอยู่พรานไก่ก็ได้ละ รอบแรกมันเจอปลาหมอเล่นงานนะครับเป็นธรรมดามันแหละปลาหมอเยอะๆลูกเหยื่อลูกอ๊อดนี่ อยู่ไหมเนาะ ดึงคักคันครับเลยฮะ อยู่ไหมโอ้ไม่อยู่ครับ นี่ปลาหมออีกกันแหละอ่านะครับหลังสุดท้ายแล้วครับพี่เก๋มาหลับแล้ววันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์กันมาครับเพราะว่าอยู่ไกลบ้านพี่เก๋ครับ ก่อนมีดึงนะพี่เก๋แต่จะอยู่แล้วนี่ ไม่อยู่นี่
อยู่ไหม
หมอน่ะไม่อยู่ เจ็บเจียวไว้ครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเตะบอลก่อนแล้วค่อยมาดูใหม่
ครับเดี๋ยวไปเตะบอลก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาดูมายามรอบสองทุ่มกับผมครับเตะบอลสองชั่วโมงแล้วก็มายามเบส <laughs> สไตล์คนชอบออกกำลังกายนะครับเนาะ หากินได้ชอบออกกำลังกายได้ครับ <laughs> มาถึงแล้วครับ ที่เตะบอลประจำของทีมงานเรานะครับก็สนาม พี เค สปอร์ตน้องกีนะครับ <laughs> ทีมงานเราเตรียมตัวรอแล้วอ่ะตอนเตะก็ไม่ได้ถ่ายดูด้วยครับเขพาดำเนินเรื่องเฉยๆว่าเรามาเตะบอลกันจริงๆใช่ไหมพรานไก่ <laughs> นี่ พรานไก่เลยครับนักบอลเดินสายเก่านะครับไม่ธรรมดากับตัวจี๊ดนะครับแต่เดี๋ยวนี้ก็ชาลงไหลแล้ว <laughs> เท่าแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนลงสตาร์ทลงเตะบอลกันครับพี่น้อง กับทีมน้องกีครับ พูดนะพี่สงกรานต์ใส่เบ็ดมาอะไรนอกได้ประมวลตัวเดียว
ไหนเป็นสายบุญ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่บุญ
จีบโพสกันไว้นี่
ปลาตายย้อนนะนี้ เอาละพี่น้องสองทุ่มกว่าๆครับหลังจากไปตะลุยเตะบอลมาจนเมื่อยแข้งเมื่อยขาหมดนะครับ <laughs> พยายามเบ็ดต่อครับโอ้ยใจเอาจริงๆทีมงานผม <laughs> กำลังแบ่งหัวยามนะครับ
พอละ
ยามได้สองรอบนั่นแหละครับยามรอบนี่แล้วก็กลับไปกินข้าวแล้วก็ออกมาอีกนะครับแล้วก็กู้กลับเนาะไก่เนาะ อ่ะ
กลับไปนอนกับลูกกับเมีย
ไปดูเป็นไงกับ รอบสอง รอบแรกนี่เขาเรียกว่ารอบแรกเนาะ
รอบแรกรอบแรก
หลังแรกเหยื่อหมดไปแล้วนะครับ หลังสองก็หมด หลังสามชี้จองดองอ่ะจะเปลี่ยนเหยื่อครับไว้มายามอีกสักรอบครับ เพราะว่ารอบแรกนี่มันหมอหน่อยมันยังไม่นอนครับ เปลี่ยนเหยื่อไว้เดี๋ยวรอบดึกปลาหมอหน่อยมันนอนกับรุ่นปลาใหญ่กัน งั้นเมื่อคืนก็เป็นอย่างนี้ครับผมครับ ได้ปลารอบสองหมดแล้วนะ หลังนี่ครับตรงจุดที่ผมเห็นรอย รอยปลามัน เขาเรียกอะไรมันบืนขามนะครับใส่ไว้ครับหยบยาบหยบยาบอยู่นี่ โอ้ โดนครับโดนเดี๋ยวดู สักครู่นะครับ ปับ โดนครับโดน ยังอยู่เนาะเข้ากันนะครับยกเลยนะหนึ่งสองฮึบ โอ้โหโดนครับโดน ช่อนครับตัวงามๆอยู่เนาะ อืม เอ้า ไม่แห้วแล้ว <laughs> เอาครับ เอ๊ะทำไมหัวมันโตแท้ เอ๊ะปลาลูกโคกนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน มีลูกโคกอยู่ไกลนะอุ้ยจริงๆเลย โอ้ยลูกคอกพี่น้องทางกันที่ปล่อยมันก่อน คอครับเห็นไหมเนาะในกล่อง ปล่อยครับผมทางไงปล่อยปล่อยปล่อย ติดไม่ลึกดอก โอ้เฮ้ย ไม่ไปตามนี้แล้ว ลงพิษวิ่ง เอา ไปเลี้ยงลูกต่อเด้อ อืม กลับมาเลี้ยงลูกไหมนะฮึ อาจจะกลับนะเนาะพี่น้อง โอ้ปลาดุกคอกครับผมครับปล่อยไปเถอะครับมันตัวใหญ่ อือหืออ่ะ อย่างน้อยก็พอมี action เนาะ พอมี action ให้ดูครับผม โอ้คันนี้เหยื่อมดครับจะเปลี่ยนเหยื่อไป อืมอยู่บ่ละนี่ พันอุ้มลุ่มนี่แต่บ่เห็นตัวปลานี่ โอ้ยรุดอีกเลยวะนี่ พี่น้องเอ้ยเบ็ดมันบ่ค่อยคมครับเบ็ดเก่า โอ้พันคักคันตรงนี้ เสียดายเด้อถ้ารุดรุดจริงๆแล้วครับ โอ้ปลาช่อนเลยนี่ครับสไตล์ดินแบบนี้ครับ ดูครับ ปลาช่อนตัวงามคันนะนี่ดินแบบนี้พี่น้อง โอ้เสียดายเสียดายเสียดาย หลุดครับผม เสียดายนะ สวยเลยเลยตัวนี้ เบ็ดเลี่ยครับเก็บได้ใส่เอาไว้หมานเฮ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ <laughs> ปลดปล่อยครับ หอยเกินอย่าบอกนะว่ากินลึก เอาไม่ลึกหรอกครับ ปลดปล่อยครับ อ่า วันนี้จะเป็นปลาเลี้ยงปลาปล่อยแล้วครับ <laughs> หลังนี่เชิงโค้งนักๆอยู่ไหมเนาะ แต่ไม่ดิ้น โอ้มองเห็นตัวเบ็ดเลย โอ้ยหนอโอ้ยหนอโอ้ยหนอ ไม่อยู่ครับ ทรงเป็นปลาหมอดึงครับแบบนี้ หลุดอีกแล้ว อ้าวมีตัวครับหลังริมถนน เห็นแต่ขาวๆ โอ้ตายครับ ตัวบ่ใหญ่หรอกตายก็ต้องเอาแล้วครับ โอ้ยปลารุ่นนี้พี่น้องเอ้ย แต่ตายครับกินลึกอีกต่างหากเอาตายแล้วก็เอาไปทอดนะครับ หลังสุดท้ายแล้วครับ ก็เหยื่อหมดนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเอาไว้ยามอีกรอบหนึ่งครับหลังสุดท้ายเนาะไก่เนาะ เอาเสียบไว้ครับแบบกินเนื้อย่างบ้านพี่เก๋แล้วก็มายามอีกรอบนึงแล้วกู้เลยครับผมครับ โอ้วันนี้ ใส่เบ็ดสุดหรูกินหมูกระทะครับผม
เชิญครับเชิญครับ
อืมน่าอร่อยน่าอร่อย
โอ้ตัวนี้ผมจองเลย
ครับครับ
ปลาไม่ได้กินกุ้งเลย
เองเอาไปช่อนหน่อยเองมาต้มเลย
ยกให้เลยยกให้เลย
เอาปลาหมึกด้วย
ตัวตัวกุ้งนี่แหละ
นี่ น่องวัว
อุ้ยโอ้
วัวเอวัวออกลูก
โอ้ครับครับ
เอวัวก็นาออกเอกระสวนออกลูก ไม่ต้องแก้วเนาะกินยกขวดรถเนาะ
จ้าพี่ไม่ยากเลยแหละ
ไม่เล่นเนาะ เออเออ
โอ้ช่วงนี้เขาพรรษากันก็เลยไม่ค่อยมี ไม่งั้นละโอ้ยม่วนกรุ๊ปเนาะพี่เก๋
โอ้ อย่าง
เอาละพี่น้องเอ้ยนี่เขาเรียกอะไรไม่ใช่หมูกระทะหรอกเนาะเป็นอะไรฮึ หมูหมูต้มอะเนาะ
โอ้
เพื่อสุขภาพครับ
เพื่อสุขภาพ
พี่เก๋แกเป็นคนรักษาสุขภาพครับใส่เบ็ดนี่ก็เป็นการออกกำลังกายของแกเด้
โอ้โหเปียก
ใช่ครับเป็นเป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะพี่เก๋เนาะ
ออกกำลังกายไปในตัว
ครับแล้วก็ได้เพลิดเพลินก็กิจกรรมได้
มี มีกิจกรรมด้วย ได้สัมผัสบรรยากาศ
ครับ
ท้องทุ่ง
ใช่ใช่ใช่
กินข้าวหอมๆครับ
เนาะมันจะมีกลิ่นมี อะไรของมันอยู่นะ
ท้องทุ่งบ้านนา
ใช่อ่ะโอ้ลุยเล็กตอนไก่อ่ะ
นี่บ้านไก่
มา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 ทุกแล้วครับทุกแล้วครับพี่น้อง
สุกี้หม้อรวม
ลุยกันเลยครับผมเราคอยพยายามเบ็ดกันต่อเนาะ
เอา พูดอะไร
ชิมชิมชิม
ตักลาดเลย ผมเป็นชอบขายลาด
อืม น้ำจิ้มเขาอร่อย
อร่อย
อืมเอาเดี๋ยวพี่น้องเด้อขออร่อยก่อนเด้อครับเด้อ <laughs> นั่งกินกันไปครับคงใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆนั่นแหละครับใจเย็นๆเนาะพี่เก๋เนาะไม่รีบเนาะ
ครับผม
ตอนแรกวางแผนไว้ห้าทุ่มที่นี้อาจจะนู่นแหละหกทุ่มนะครับ <laughs> นั่งกินคุยกันเล่นไปครับ อ่ะเดี๋ยวค่อยพยายามเบ็ดกันนะครับ อ่ะพี่น้องห้าทุ่มครับผมครับ อิ่มหมูกระทะแล้วก็มากู้เบ็ด อ่ะผมกู้เลยครับผมแต่พี่เก๋นี่แกจะปักทิ้งไว้รุ่นเช้าอยู่เพราะว่า ข้างบ้านแกเนาะ ผมกู้เลย อ่ะกู้เลยครับผม หลังแรกก็เหยื่อหายเหมือนเดิมครับสามรอบกับสามรอบ โอ้ยหมอหน่อยมันไม่รู้จักรับจักนอนครับ <laughs> นี่ก็เหยื่อหายครับ ไม่รู้จักรับจักนอนจริงๆนะผมหมอหน่อยนี่เนาะ <laughs> กู้กลางคืนกันเลยครับ อุ้ยตัวนี้โอ้ยอย่าหลุดเด้อ อุ้ยใหญ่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  มีไซส์ใหญ่ครับมีไซส์ใหญ่ แหมอุ้ยดุกใหญ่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  โอ้โอ้ เดี๋ยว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  โอ้โอ้อย่าหลุดเด้อ กำลังอยากได้เลย เออตัวงามเลย เออที่ตามหาเจอแล้ว เดี๋ยวไปไกลๆครับ <laughs> เอาไปบนฟวกเลย ตรงนี้ นะครับ อืมนี่แหละที่ตามหาครับผม อ้าวได้เจอกันจนได้ อืมตัวงามคันนะครับ ปลาดุกครับผม มันเร็วมันเร็วพอได้ต้มปลาแล้วครับ นั่นดี พี่น้องเอ๋ยหมานเร็ว ดุกครับผม สวยเลย ว้าว <laughs> นึกว่าจะไม่ได้เจอกันซะแล้วครับตามหาปลาดุกน้องจีมาสองวันครับ เจอจนได้ครับ พี่เก๋บอกว่ามันมีอยู่นะนี่เจอแล้วครับได้เจอแล้ว ต้มมาป่าอร่อยเลยลูกนาครับ เรียบร้อย ยามมาจากสิบกว่าคันนี่แหละครับมีตัวใหญ่ๆละ ได้ลุ้นได้ลุ้น แต่ก็ต้องกู้แล้วครับกู้ตัดสินใจกู้เบ็ดนะครับ <laughs> ลุ้นกันต่อกับผมมันแล้ว <laughs> หลังถัดมาก็กินครับ จุดนี้ข้างก่อนลอยพันอุ้มลุ่มรุดเลยครับอาจจะเป็นปลาดุกก็ได้นะเนาะ เพราะว่าสองคันที่กันเลยครับที่ใดเมื่อกี้ตรงนั้นครับตรงมุมนา ถัดมาหลอบแหลกพันอุ้มลุ่มครับเป็นรุดครับ อาจจะเป็นดุกหลายตัวก็ได้บิงนี่ แต่นี่เป็นปลาช่อนน้อยนะครับปลดปล่อยครับน้อยเกินครับ รุนลูกคอกเลย เมื่อกี้เห็นสองตัวด้วยนะตอนที่ยังไม่เปิดกล่องตัวหนึ่งติดเบ็ดตัวหนึ่งก็วาย สงสัยแบบเพื่อนเป็นอะไร เดี๋ยวปลดปล่อยครับ กินนิดเดียวดอกไม่ลึก ปลดละหลุดละลงไป เออให้มันใหญ่ก่อนครับผมหน่อยโพด อย่างรวดเร็วครับ สองหลังสุดท้าย หลังนี้ ไม่เดี๋ยวค่อยกลับมากู้ครับ พาพี่น้องรุ่นก่อน เผื่อจะหมานเนาะหลังสุดท้าย โอ้ <laughs> หลังนี้ไม่สามหลังแฮะจำเบ็ดพิษ นี่ละหลังสุดท้ายของแท้ครับ เหยื่อเหลือครับผมเอาละได้ปลาดุกตัวหนึ่งพอใจครับ สำหรับทริปเล็กๆทริปนี้นะ ใส่กันแบบไม่จริงจังเท่าไรขำๆพอสนุกสนุกครับได้ปลาดุกตัวหนึ่งโอเคเลย มาถึงทีมงานแล้วครับเดี๋ยวมาสอบถามกันเป็นไงบ้างพี่เก๋เป็นไงบ้างครับ
เงียบครับ
เอ้าเหรอเอาพี่เก๋ยังมีรุ่นเช้ามันหมานครับพี่บางทีปลาใหญ่กินเช้าพันไกลละ
เหยื่อเหลือ เยอะ ครับผม
แห้ว
เอ้าเอ้ยยาผมหมานเขาครับพี่น้องเอาดูดูครับผม
เอ้ย เออ
ปลาที่ผมตามหาครับ
ปลาดุกใหญ่
ลูกใหญ่ครับผม
อ๋อ
ตัวงามๆไม่ใหญ่เท่าไรนะครับ
เออ
ครับเชิญหน่อยสองสามตัวครับนั่นดิว้ายนึกคิวดุกต้มปลาได้พอดีเลยตามหามาสองวันเพิ่งจะได้
โอ้ต้มหมอปลาร้า เฮ้ยปลามันกำลังเริ่มกินอยู่เลย
จ้ะ <laughs> พอมีตัวอยู่นะ
เริ่มมาแล้วนี่
แต่ห่างๆครับผม
เออ
เดี๋ยวเรามากันอีกหมายน้องกีครับผมมีหลายหมายอยู่เนาะพี่เก๋เนาะ
ครับผม
ค่อยๆสำรวจไปทีละหมายครับผม
ไปสำรวจไปทีละไม้
นะอ้าวฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
<laughs> เสียงอ่อยๆกันเมื่อเราง่วงนอนเมื่อคืนเมื่อคืนก็ไม่ได้นอนครับไปลุยอีกหมายหนึ่งมาก็มาต่อหมายนี่เลยครับผมวันนี้กลับไปนอนก่อนพรุ่งนี้ผมไปอีกหมายหนึ่งครับโอ้ช่วงนี้ฟิตจริงๆครับก็ติดตามไปครับพี่น้องครับ